สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง พบกับ Krukook Channel EP นี้ครูกุ๊กจะเล่าถึง Soft Skill พัฒนายังไงเริ่มต้นจากตรงไหน ก่อนอื่นนะคะ ต้องทำความเข้าใจก่อนเรื่องของ Soft Skill เป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด เป็นทักษะที่ติดตัวมา ยังไงนั่นเหรอคะ เกิดมาเราก็เป็นผู้นำตัวเองแล้ว เกิดมาเริ่มต้นจากการสื่อสาร ตอนเด็กๆนะคะ เมื่อเราหิวนมหิวข้าว เราก็ร้องอูแวะอูแวะ เพื่อที่อยากต้องการรับประทานสิ่งนั้น ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่มาคอยป้อนให้เรา มาคอยดูแลเรา เมื่อเรารู้สึกหงุดหงิด เรารู้สึกไม่สบายตัว เราก็จะร้องมันออกมา หรือเรารู้สึกมีความสุขพอใจกับสิ่งนั้น เราก็จะหัวเราะ หรือเราก็จะแสดงปฏิกิริยานั้นออกมา เรียกได้ว่าเกิดมาไม่บ้าใบ้บอดหนวก สติสัมปชัญญะครบถ้วน เราตบมือให้กับตัวเองเลยค่ะ ชโย เรามีสิ่งนี้มาตั้งแต่เกิดแล้ว เมื่อเรามีต้นทุนมาแล้วนะคะ ลำดับต่อมา ก็พัฒนาตัวเอง เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ soft skill เราจะเริ่มต้นพัฒนายังไง ขีดเส้นใต้คำว่าพัฒนาก่อนนะคะ ย้ำ พัฒนาเพื่อให้ชีวิตที่มันเป็นอยู่เนี่ยดีขึ้นกว่าเดิม เปลี่ยนแปลงจากเดิม ขีดเส้นใต้หนาๆเลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยสามารถปรับตัวเข้ากับทุกสถานการณ์ได้อย่างมีความสุข เน้นปรับตัวเข้ากับทุกสถานการณ์ได้อย่างมีความสุข ย้ำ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  นอกจากเราจะมีต้นทุนแล้ว ต้องเปิดใจที่จะเรียนรู้มันอย่างจริงจัง อยากเปลี่ยนแปลงจริงๆ กระหายนะ เพื่อที่อยากจะพัฒนาต่อยอดให้กับชีวิตที่มันเป็นอยู่เนี่ยดีขึ้น ต่อเนื่อง ชีวิตถึงจะไม่อยู่กับที่ อย่าลืมนะคะ ชีวิตเรา เราเป็นผู้เลือก เราเป็นคนเลือก ชีวิตเรา เราเป็นผู้เขียนเอง กำกับเอง แสดงเอง รู้จริง เจ็บจริง ได้จริง เสียใจจริง ไม่มีตัวแทน ไม่มีสตันท์ นี่คือเรื่องจริงที่ผ่านชีวิตตัวเองทั้งสิ้น ย้อนไปเมื่อ EP แรกที่ครูกุ๊กลุกขึ้นมาทำพอดแคสต์เนี่ย เพราะว่ามีคนถาโถมถามเข้ามาเหลือเกิน ปรึกษาเข้ามานะ inbox เข้ามา หรือปรึกษาส่วนตัวก็มีนะ ครูกุ๊กก็เลยมีแรงบันดาลใจในการทำสิ่งนี้ขึ้นมา EP แรกคือเรื่องของความหมายของการใช้ชีวิต ตอบตัวเองได้หรือยัง รักอะไร ชอบอะไร ถนัดอะไร อยากจะสร้างคุณค่าให้กับตัวเองและกับผู้อื่นอย่างไง เมื่อรู้ลำดับความสำคัญของการพัฒนาตัวเองแล้ว ก็เริ่มคิดอยากที่จะเปลี่ยนแปลง หลายคนยังมองภาพของ soft skill ไม่ออกเท่าไหร่นัก มารู้กันเลย สิ่งแรกนะคะ ต้องทบทวนตัวเองตอนนี้ก่อนเลยว่า อาชีพที่เราทำเนี่ย เรารักจริงหรือเปล่า หรือไม่ถ้าไม่รักเลย แต่ทำมันมา10ปี20ปีแล้ว ตอนนี้รักจริงหรือยังนะคะ รักงานที่ทำอยู่แล้วหรือยัง เมื่อเรามั่นใจแล้วว่าเรารักอาชีพนี้ ทบทวนเรียบร้อยแล้ว ก็มาดูนะคะ เอากระดาษ A4 มา1แผ่นนะ แล้วก็เขียน2ช่อง แล้วก็บอกว่า อาชีพที่ฉันรัก เขียนมันลงไป ช่องแรกนะคะ ทักษะที่จำเป็นต้องมี ช่องที่2 ทักษะที่เราต้องพัฒนา นั่นหมายความว่ามันจำเป็นต้องมีแล้วเราไม่มีนั่นเองนะ เมื่อสรุปได้ทั้ง2ช่องเรียบร้อยแล้ว เห็นแล้วว่าอาชีพนี้จำเป็นต้องใช้ทักษะอะไร เราสรุปได้เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีถ้าดีแล้วก็ต้องพัฒนาให้มันดีกว่าเดิม แต่ถ้าทักษะนี้เราไม่ได้มีในอาชีพนี้แต่มันจำเป็นต้องมีแล้วเราไม่มีเนี่ย ก็ไปหาผู้รู้นะไปหาช่องทางในการรับรู้ ไปหาช่องทางในการเรียนรู้ซะ รู้แล้วก็ต้องลงมือทำมันอย่างจริงจัง ลงมือทำบ่อยๆ จนเกิดเป็นทักษะที่ต่อเนื่อง ทักษะที่มันเป็นนิสัย ก็จะทำให้เราสามารถ ต่อยอดได้นะ ครูที่ดีที่สุดก็คือตัวเรานี่แหละค่ะนะ ลงมือทำแล้วเราก็จะตอบโจทย์ตัวเองว่าเราทำได้ไม่ได้เราควรเพิ่มอะไรนะ เหมือนเราทำกับข้าวนั่นแหละ ถ้ามันไม่ถูกปากไม่ถูกใจแล้ว เราก็จะรู้ด้วยตัวเราเองว่าเราควรเติมอะไรลงไปง่ายๆนะคะ ต่อมาหลังจากทบทวนแล้วต้องโฟกัสต้องตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองว่า ปีนี้เดือนนี้ สัปดาห์นี้วันนี้เราจะทำอะไรนะ ตั้งไทม์ไลน์ให้กับตัวเองเลย มีเครื่องมือช่วยจำมีปฏิทินในมือเราก็คือโทรศัพท์มือถือนี่แหละตั้งไปเลยว่าแต่ละวันเราจะทำอะไรให้มันสำเร็จ แล้วก่อนนอนก็ทบทวนแล้วก็ให้อภัยตัวเองอยู่เสมอ ตื่นมาก็ขอบคุณที่ได้รับโอกาสใหม่ วนไปอย่างเงี้ยค่ะ ทำไปมันซ้ำๆซ้ำๆนะคะ ให้ภาพในหัวมันจดจำ เมื่อเราได้เป้าหมายแล้วนะคะ กระหายดิ้นรนนะคะ ที่จะทำสิ่งนี้ อย่าลืมนะคะว่าเวลาของทุกคนเนี่ยเท่ากันเลย 24 ชั่วโมงนะ แต่ต่างกันที่คุณภาพของการบริหารเวลาของแต่ละคน 1 นาทีคนเรามันไม่เท่ากัน ต่างกันที่คุณค่าต่างกันที่การจัดสรรเวลา เวลาของ Krukook มีความหมายมากตั้งแต่ลืมตาตื่นขึ้นมานะคะ ทำอะไรได้หลายอย่างเลยก่อนที่จะ 8 โมงเช้าเนี่ย ทบทวนตัวเองแล้ว ตั้งเป้าหมายแล้ว ทุกทักษะต้องอาศัยการเรียนรู้อย่าลืม ต้องหาผู้รู้ช่องทางในการรับรู้อย่างที่บอกเยอะแยะมากมายค่ะสมัยนี้ โค้ชสำคัญนะคะ เพราะจะเป็นผู้ที่คอยกระตุ้นเรา เป็นกัลยาณมิตร เป็นคนที่บอกแนะนำเรา สอนเราติดตามเรานะที่สำคัญตัวเองต้องกระหายที่อยากรู้กระโดดเข้าไปหาโอกาสในการเรียนรู้อย่างจริงจัง เพื่อพัฒนา เพราะ การลงมือทำเท่านั้น มัวแต่คิดวิเคราะห์อย่างเดียวไม่พอต้องลงมือทำนะคะ เราประเมินต่อเนื่องเลยค่ะ เราต้องทดลองทำในทุกโอกาส โอกาสจะทำให้เราเห็นทางเลือกใหม่ๆอยู่เสมอ ในขณะเดียวกันเมื่อเราลงมือทำงานทุกชิ้นจะทำให้เราพบบทเรียนประสบการณ์จากการลงมือทำเท่านั้น คิดดูนะคะว่าเมื่อเราลงมือทำงานทุกชิ้นออกมาอย่างใส่ใจเต็มที่กับมันแล้วจริงๆ ประตูความสำเร็จได้เริ่มเปิดแล้ว ต้อนรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่อันยิ่งใหญ่ในชีวิตเรา ปัจจุบันการเรียนรู้ง่ายมาก เป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวเอง เรียนรู้ทุกวินาทีทุกที่ทักษะที่ดีที่สุดของมนุษย์ก็คือ up version ของตัวเอง up skill up ทักษะให้กับตัวเอง เลิกมีข้อแม้ให้กับตัวเอง เลิกดูถูกตัวเอง ลงมือทำทันที โอกาสมาแล้วนะคะ เดินหน้าต่อไป Krukook เป็นกำลังใจให้กับตัวเองและก็ทุกคน พบกันใหม่ Krukook Channel จะพาไปฟังอะไรนั้น ติดตามชมตอนต่อไป ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีค่ะ